สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายไหมก็เก็บภาพบรรยากาศ ปลาคาร์ฟสวยๆมาฝากค่ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งปลาคาร์ฟงามๆขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมความปรารถนาทุกประการนะคะเด้อพี่น้องจ๋าดูปลาคาร์ฟสวยๆงามๆเลยค่ะ ทีนี้ ขอบคุณผอ.บอยค่ะที่ถ่ายภาพปลาคาร์ฟสวยๆมาให้ เดี๋ยวชมปลาคาร์ฟเสร็จยายไหมก็จะพาไปดูน้ำไหลลำธารหรือน้ำตกอะไรสักอย่างนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดูปลาคาร์ฟเสร็จก็เพลินตาเพลินใจเสร็จปุ๊บแล้วก็มาชมน้ำไหลสวยๆค่ะพี่น้องนี่สบายหูสบายตาค่ะพี่น้องจ๋า ชมเพลินๆเลยค่ะ ชมน้ำนี่จะทำให้เราสดชื่นค่ะพี่น้องค่ะ อารมณ์ดีบรรยากาศดีทุกอย่าง ทำให้เรา มีความสุขค่ะได้ชมต้นไม้ได้ชมน้ำไหลลำธารอะไรพวกนี้สวยๆค่ะทำให้เรามีชีวิตชีวาที่สดใสค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็เอาภาพนู้นภาพนี้มาให้พี่น้องเบิ่งสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้องค่ะ น้ำตกสวยๆค่ะตกตามลำธารนี่สวยๆด้วยค่ะพี่น้องจ๋า อากาศดีค่ะเย็นสบายๆค่ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวนะ ตื่นมานี่อากาศจะเริ่มเย็นแล้วค่ะ และช่วงนี้ชาวไร่ชาวนาก็กำลังจะเริ่มตุลาพฤศจิกายนนี่ก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวเริ่มเหลืองกันแล้วค่ะ ข้าวเหนียวก็จะเกี่ยวเร็วหน่อยข้าวเจ้า ก็จะเกี่ยวช้านิดหนึ่งค่ะ ค่ะก็ตามมาชมวัดภูพระใหญ่ค่ะสวยมากๆค่ะอันนี้ที่จังหวัดเลยนะคะพี่น้องจ๋า บอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะข้างในสวยมากๆนี่ค่ะแล้วก็จะมีโคมไฟสวยๆข้างในค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะยายไหมก็พามาชมความสวยงามค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมนำเด้อค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงอีกเด้อค่ะเด้อไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ